สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับตอนนี้อยู่ที่เกาะกลางเลิงซิว เกาะกลางอ่างเลิงซิวพี่น้องครับนี่ครับ บ้านข้าพุทธเจ้าเองนะฮะเนาะเราสิพาพี่น้องครับไปชมบรรยากาศตลาดวันอาทิตย์นะฮะตลาดที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอกุฉินารายณ์หรือว่าอำเภอบัวขาวนะครับนะครับเราก็จะจอดหม่องนี้นะครับเนาะเพราะว่า <coughs> มันมีหม่องจอดสั้นๆง่ายๆใช่แล้ว
จอดตรงนี้ใช่ไหม ก็เดินไปเหรอ
เดินเอา
อยากเอา
เอาเงินน่ะเอานี่ถือ
มันจะมีกะทิพกตัวพี่
พกไปซื้ออีหยังที่มันเป็น10 บาท20 บาทกินนะสุดยอดครับตัวอะไรอ่ะเอา
มันหนาวมันหอนเหรอ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวไงปะอยากจะนำนางเอกเราหาสุด
ไปหาซื้อหานั่นนี่ผมหา
ไปงาน
ซื้อกิน
<coughs> วันนี้เราก็อยู่ที่นี่มันนี่คือว่างวะ
คือดอกไม้เต็ม
แต่ว่าเราก็จอดนี่ละพอเราเห็นแล้วเราก็ฟ้าวจอดรถมันหลาย
จะอิ่ม
นี่อยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์พี่น้องว่ากุฉินารายณ์กับบัวขาวมันอันเดียวกันบ่อันเดียวกันครับ
เอาเฮ้ยตัวนั้น
เป็นยัง
ดอกจานมัน
ตอกจานมันแล้วตัวต้อง
ตกเดือนกุมภามีนาเมษายนวะ
<laughs>
เขาลองม่วนกัน
ลูกคอแบบใหม่เนี่ยลูกคอแบบใหม่
เขาไปเลยเอิญลูกควาด้วยคือลูกกันเดือน
เออลูกกระเดือกที่แรกว่าสิพามานอนเกียพี่มัน
เจ็บหัว
นี่โรงแรมนี่เห็นไหมนี่
ฮะ
เอาว่าสิพามานอนนี่
ไป
โรงแรมเกียพี่มัน
ที่ประหยัดเนี่ย
แต่ว่าก็บ่ได้มาดอก
เพราะมันไปเขาทางนี้มันเขาทางคุณบอก
แม่นเขาทั้งพุ่นโรงแรมเกียพี่มัน
เฮ้ยหมอเขานอนติดดีอยู่
นี่หมองเขานอนทั้งพุ่นนั่น
ก็ดีปนิดตัว
มองพุ่นนั่น
เออเห็นอยู่หูจักอยู่
อยากละว่าบ่รู้จัก
เพราะว่าปีที่แล้วเท่านั้นเต็มไปเลยโรงแรมที่เวลาตอนหมอลำมา
เป็นนั่นหน้างานที่ใกล้งานแรงที่สุดโรงแรมที่ใกล้งานที่สุด มี CJ ด้วยนะ บรรยากาศ
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องเป็นละคร
คนหลายแฮง
Official นะคะตอนนี้เราอยู่ที่
สวัสดีครับ เอาอีแสว
อำเภอกุฉินารายณ์นะทุกคนเรา
หัวนี่จากสวย
เอาผ้ามาซักแล้วเราก็จะมาเดินหลาดรอซักผ้าแล้ว
เดินตลาด ไปชี้เบ้าสันโพด
ห้องกับเราย่อเนาะไปไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
อู้ไดโนเสาร์เขียวแล้วทุกคน
ฟาดมา
มีฮอดไดโนเสาร์
สะ พ่อไอ้บาดแล้วเหล่เนาะ
<coughs> บ่เกี่ยวกันเลย บ่เกี่ยวกับสีผิวไดโนเสาร์เลย
ไดโนเสาร์ก็คือจังข้อยาวอยู่ไอ้
โอ้มัน
นะ
ความมันเป็นพันธุ์มัน
ไม่น่าเกิดมาเตี้ยเลยพี่ไอ้คำท่านยังไงนี่
มันเป็นพันธุ์มัน อันนี้เกิด
ไม่แน่บ่เห็นเลย
ดื้อ
โอ้สะพ่อหำหน่อยเนาะพ่อมันยัง
กวนตีนเลย
แล่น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 
ป้าเราแต่งตัวเป็นหมอลำซิ่ง
พี่น้องเดี๋ยว
ดาวเราเป็นผู้ชายแต่เราแต่งตัวเป็นผู้หญิงเนี่ย
โอ้โหทุกคนเราเจอ
เป็นตกก็คือเก่าตั้งแต่เขา
เดี๋ยว คนอุตส่าห์แต่งตัวเป็นครูมามันเจ็บขาไหม เต้นไหนของให้เรา
ฮะ
ไว้
มา
มือ
จับ
เอาเจ้าไป ตายไป
ยัง
ใจก็ได้
ไม่ยัง
เอาให้ตีบเราเดี๋ยวเนาะเรา
โยกนางมาที่
เขามีเงินสดจากบาทปะ
พระอินทร์จำแรงมา เก่า บ่มี
อ่า
เจ้า
ล่าสุด
ไปได้ดอก บ่อยากรู้สาตาขอเจ้าได้ชาตินี้กับคนกา อีกว่าโลกนี้เจ้าอย่าลีจากกัน
แล้วก็มาขอบคุณครับ คุณยิ่งแบบได้เนี่ย แล้วก็มาขอบคุณครับ ไปได้ไหม
ยังโอ้คนหลายครับคนหลาย มันเป็นตลาด
เราใส่สูทสีชมพูหวานเดี๋ยวเด้ออย่ามา เรามาขับมาเทแหวนไว้ได้เนาะ
เออ
แต่ว่าเครื่องมือน่ะเป็นเงินเบิด
ตรงนี้เป็นร้าน ศาลเจ้าปู่บัวขาวครับหม้องนั้นแตะเก่าหมอลำเล่นนี่เด้
ฮะ เอาเจ็บ
แม่นหมอลำจะเล่นนี่
หมอลำเคยไปเรียน
บ่รู้ บ่ได้อยู่บ้านก็เลยบ่รู้ไง
ไม่เพราะตรงนี้เป็นที่จอดรถไงที่แล้วอ่ะ
จักดียังบ่เลยดียังยา
ถ้าสมมติว่าตรงนี้เขาจัดหมอลำใช่ไหมตรงนู้น
เออ
ก็ต้องเป็นที่จอดรถแล้วมันไม่พอเพียงหรือเปล่า
เป็นแม่น มันน่าจะแม่นประมาณนั้นล่ะ
เดี๋ยวเรา
ไปเล่นใกล้หนองน้ำมันก็หนาวตั่วเนาะ
เราจะซื้อสิ้นจุ่มไปนะทุกคนเพราะว่าวันนี้เรา
สิหยังสิ้นจุ่ม
สิ้นกระตุ้มเอิร์กไหม
ไปหยังคือได้ซื้อไป
อันเก่ามันยังใส่แล้ว
อันใดวะ
มันยืดแล้วแม่ไอ้
เดี๋ยว ยืดหม้องใดวะ เด็กน้อยแหละมีหัวเด็กน้อย เออ อ๋อนี่มันเป็นโซนตัด โซนเสื้อผ้า โซนเสื้อผ้านะครับ โถ
ของกินจะโซนข้างนอกข้างในก็จะเป็นเสื้อผ้า
ใช่แล้ว นี่จากนี้ไปมันเสื้อผ้าเบิดเลยเอาไปข้างนอกไปหามันได้กิน <sighs> อิ่มท้องครับพี่น้องกินหลาย เอา มันก็สิมีทุกอย่างตัวเนาะ
ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้
อืม ตลาด
ละร้อย นางเต็มต้นเป็นตามมาสิ
อะไร อ๋อ
เวลาเขาน่ะเวลานางเป็นต้นก็เป็น
เออ
กินก็รัดมันก็บ่ได้กิน
นี่ ไม่มีเการัด ครับ อาหารบ้านเฮา สุดยอดเลยครับ มังครูดมังครูดมังครูด เอาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับช่องบาสลำเพลิน Official ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ก่อนที่จะเดินทางไปที่ อำเภอต่อยเงานะครับโอ้เตางอยไกลอีกแล้ว
มันกำลัง
ตายตายตาย <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับพอคิดต่อไปครับ